สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวนะฮะมารีวิว การทำงานนะฮะ สักหน่อยนะฮะมารีวิวลานผลิตกันหน่อยนะครับ หลังนี้นะฮะช่างก็กำลัง ปูกระเบื้องห้องน้ำนะครับปูกระเบื้องห้องน้ำนะ แล้วก็หลังนี้ก็ยังว่างอยู่นะยังอยู่ในช่วงจัดโปรโมชั่นก่อนปีใหม่อยู่นะครับนะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ หลังนี้นะ อ่ะ นี่ ขึ้นใหม่ให้ลูกค้านะครับ หลังนี้เล็กไปนะ หลังนี้เล็กไปลูกค้าบอกเล็กไปนะ ขึ้นใหม่ให้ลูกค้าเป็นขาวล้วนไปเลยนะฮะลูกค้า จะนำไปใช้งานเป็นร้าน ทำผมนะครับ ด้านหน้านะฮะ4 เมตร ลึกเข้าไป5 เมตร 70นะครับ5 เมตร 70เป็นประตูบานเลื่อนนะครับเป็นประตูบานเลื่อนอ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาดูวันนี้นะฮะจะเข้ามาดูงานนะฮะ เผื่อมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ เผื่อเพิ่มปลั๊กเพิ่มหลอดไฟเพิ่มอะไรนะฮะก็ เดี๋ยวค่อยคุยกับลูกค้าอีกทีวันนี้นะฮะหลังนี้นะท่านใดสนใจนะอยากจะได้ งานน็อกดาวน์ สวยๆใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะก็ติดต่อสอบถามได้นะฮะหลังนี้ งบอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ ขนาด4 เมตรคูณ5 เมตร 70นะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูกันหน่อยนี่นะครับ หลังนี้เลยนะฮะ ทำแทนหลังนั้นนะทำแทนหลังเล็กนั่นนะฮะ ก็ไม่เล็กหรอกฮะ4 เมตรคูณ4 เมตร 70นะฮะใหญ่กว่ากัน1 เมตร นะครับ นี่ ก็เป็น งาน ตู้ประกอบนะฮะเป็นผนังสมาร์ทบอร์ดด้านนอกนะฮะด้านในก็เป็นกรุด้วยสมาร์ทบอร์ดเหมือนกันนะครับ นะ เดี๋ยวไปดู เป็นประตู บานเลื่อนนะ เข้ามาด้านในนะก็ประมาณนี้เลยนะ มีหน้าต่าง2ช่องเล็กฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็ ตู้คอน sumer ระบบไฟนะฮะหลอดไฟก็ จะติดตั้งให้ลูกค้าอยู่ที่8หลอดนะครับ8หลอด ตามที่ วางระบบไว้นะครับนี่ พื้นก็จะปูกระเบื้องยางให้นะครับ เอาแบบว่าใช้งานกันแบบ ไม่อายใครเท่ๆไปเลยนะครับนี่ หลังนี้นะฮะงบอยู่ที่ 100,000 บาทนะฮะขนาด4 เมตรคูณ5 เมตร 70นะครับผม ลูกค้าประจำลูกค้าเก่านะฮะก็ได้นะฮะราคานี้แต่ถ้าลูกค้าใหม่ก็ อาจจะ ออปชั่นน้อยลงนิดนึง <laughs> นะครับแต่ไม่เป็นไรฮะอยู่ที่คุยกันนะฮะเอาผู้ใดสนใจนะก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0909097952 นะฮะ เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะฮะรับผลิตทุกแบบทุกขนาดนะครับนี่ อ่ะหลังนี้นะฮะก็เป็นงานออเดอร์ลูกค้าที่ บางนานะฮะก็เป็นร้านตัดผมนะฮะขนาด3 คูณ 4นะครับ ราคาอยู่ที่ 60,000 บาทนะฮะเดี๋ยวกุภายในให้นะฮะใส่ฉนวนกันความร้อนให้ แบบ สวยๆเลยนะครับ เป็นสีเทา ขอบสีดำนะครับเนาะ อ่ะ นี่หลังนี่100,000 บาทนะฮะ4 เมตรคูณ5 เมตร 70นะครับผม นะ สนใจเข้ามาชมของจริงได้ที่พัทยานะฮะเดี๋ยวผมเอาไปส่งลูกค้าเสร็จแล้วก็ตามไปดูได้นะฮะลูกค้าเป็นลูกค้าเก่านะฮะลูกค้าประจำที่ เปิดสาขาไหนก็มาสั่งที่นี่นะครับเนาะเอาผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับ สีเลือกได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีขาวสีดำสีนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะฮะสีนี้ได้ทุกสีนี่ สีแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะรีวิวหลังนี้ต่อนะครับช่างกำลัง ปูกระเบื้องห้องน้ำนะฮะเดี๋ยวรีวิวกันต่อเลยนะครับอ่ะ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับ